น้ำแกงปลา
โอ้อันนี้ข้าวหมดแล้ววันนี้โอ้บ่ทันได้กินซ้ำว่าสิมากินข้าวนำ <laughs> มันก็กิน
กระยา กระยามันก็กินใหม่อิ่มเลย
เอาอันนี้เป็นหยังแกงป่า
มาอีก อันนี้ไม่อันเด้อ
แกงปลา
โอ้แกงปลา
แกงป่าหมดแล้วนะ
เอาไปเอาไปไปไว้ตู้เย็นสิเด้อบัดนี้นะ
บ่มีเลย
ปลาแดก
อ๋อเฮ็ดปลาแดกไว้
อยากได้ปลาแดกจังไป
อ๋อ มักกินปลาแดกวะ มักกินปลาแดกอยู่เนาะ
ตั้งแต่น้ำขึ้นเข้าไป
ฮะ
นี่เรามาซื้อ
ห้าพันเนาะ
จิโร่เนาะได้เต็มเลย
เจ้าห้าพัน
นี่ตัวนี้ห้าพัน
เออ แล้วก็ให้อีก
เก้าอันนั้น
อันนี้เศร้าเป็นเศร้าหา
อืม
สิบแปด
อืม มีแต่เบอร์ใหญ่
มันมันมีใบใหญ่เลยเปลี่ยนเองกว่าเงินน่ะ
เออ
เปลี่ยนเงิน
ห้าสิบเอาสี่สิบแล้ว
<laughs>
โอ้ เปลี่ยนกับไหล
ยืนห้าสิบแล้วไอเอากำไรสี่สิบ
ได้อยู่อ่ะฮัน
อืม ต้องสิรวย
เออยังบ่รวย
รวยแล้วไอเวี
ยัง
ยังบ่รวย
ยดเนาะไอขี้หาวเลยรวย
บ่รวยวะ
ยังยังบ่รวย ยังยังบ่รวย
ยังบ่รวย
ทำได้กิน
เออก็รวยแล้วอ่ะ
หมด ไอ ไป
ปลาจำบุญ
บนนำ
นำเป็นสิห้าพันเนาะ ห้าสิบ
เจ้าชื่อเจ้าชื่อ
เสา เอาเสาก็ได้เอาเสาเอา
เจ้าเอาเสาเอาเสาละเอาเสาละใบน้ำอาย
เอาเสา
อืมเอาเสาลงไปน้ำอาย
อายให้เสา ใบน้ำอายเอาเสา
เท่าไหร่ก็สิบแปดบ่
<laughs> สร้างว่า
เอาเสาละใบน้ำอาย
คนได้สิบแปดทอนซองเนาะ
อืม อืม
คนได้อีกวันนี้เฮาเศร้า
น้องราชื่อ
เจ้าเศร้า
น้องชื่อกี่รอมืดแล้วอายบ่ได้กิน
คนนี้แม่นหาบ่
ยังหาวันนี้มีแบงค์ห้าพันบ่
อายอยากชื่อ อายอยากชื่ออายบ่ได้กิน
อืม
ชื่อมืดแล้ว
อ่า ไอเวียดมาเป็นกินจิโร่
เอ้ยวันนี้ผู้นี้คั่วให้นี่
เอาอีกบ่เป็นกินจิโร่
เอาเอาเปลี่ยนอีกห้าพันนะ
ไอเวียดบ่ได้กินจิโร่
มือบ้านนี้ผู้นี้คั่วให้นี่
ได้บ่ได้ชัวร์
เออเขาคั่วเฮิรนนี่
นางน้อยบ่
บ่กลัว
เออคั่วให้เขาเฮ็ดบ่เป็นเขาเฮ็ดให้
เปลี่ยนเงินท่านผู้ชม
อืม
อ้าวย่างย่างเห็ดหายเนาะเชียขี้มันแล้วก็ล้างน้ำใช้น้ำ
อืม
เออเฮ็ดบ่เป็น
เกลือย่างแล้วก็ล้างกระทะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นย่านกินเมา
เฮ็ดบ่เป็น
อยากกินเมา
จานกินเมาบ่มีเมามีแต่แซ่บ
เออ
น้ำหน่อยนึงให้มันแข็งให้มัน
อ่ะ
กิน
แดบล้ำแดบล้ำโอ้ยแดบล้ำแม่นงาม
กิน กินตัวนี้ละกิน
แบบลำ
แดบล้ำแม่นงามหลาย
กินตัวนี้ละคำละอายนอนบ่รับนี่
เออ
อายนอนบ่รับ
จับแม่ละ
กินคำอายนอนบ่รับ
หา
อันนี้
อืมบ่ทันแกล้งดอกมื้อนี้
พันต้นใจเข้มมีบ่
มื้อนี้บ่ทันว่ะ
ต้องกินจิรอก่อน
บ่มี
หาพันต้นใจเข้มบ่เออ
กิน กินตัวนี้คำละบ่มีเมียละนอนบ่รับ
อุ้ยบ่เออขอบใจขอบใจ
บ่มีเมียนอนบ่หลับ
เออนอนบ่รับ
อย่าปออันนั้นแล้ว
เออ
อันก็เจ้าพระอันที่ไหนอ่ะ
ยากเลยกินตัวนี้
บ่ทันได้กินดอกมื้อนี้
เจ้า
ไป
เจ้ากินได้อายกินแล้วคำอายนอนบ่รับ
เอาหมดตัวขนาดตัวนี้ก็แม่นตัว
เออ อันนี้ก็แม่นบ่
เออกินบ่รับ
อืม
สองทงติในนี่
มันคักบ่
ไป
โอเค
เออยังมีอีกบ่ครัวให้แน่
เฮาเมื่อเฮาเดินทางมาแต่อัน ห่อไตแล้วเราก็เลยมาเห็นเพิ่นขายจีล่อเราก็เลยมาแวะซื้อเนาะแล้วก็
น้อง
เดี๋ยวไป
สิเอา
น้องเมื่อ
ให้แม่เฒ่า
เออสิเอา
บ้านใด
คุณยาย
เอาไปให้แม่เฒ่ากินนี่
น้องเมื่อบ้านใด
น้องเมื่อเมืองส้น
เออน้องเฮ็ดแนวนั้นจึงเนินตายเอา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 ไม้นี่
เอา เอาไม้แท่งบ่
เอาไม้แทงให้มันมีลมเข้าแทง
เออ
โอ้
น้อยหนึ่ง
โอ้ไอสลาด
แทง
เคเค
เนาะ
จักหน่อยน้อง
เค
เฮาบ่
เมื่อ
เจ้า
สลาด
ละน้องกินบ่ได้หันเนาหมด
เจ้าดู
เออ มันสิหนาวเวิด
เออหันลมหัน ไอไออัดคอเจ้าเจ้ากะตายคือกัน
ไออัดคอ
เอออัดไอ้บ่ให้ลมเข้ากัน
ไออัดคอเจ้า
เออเสียบหลายๆหลายๆบ่อนน้อย
เออ
ไล่มันก็ออกเลยเนาะ
ๆแล้วบ่ออกอายเสียเงินให้หันบ่ออกเด้
โอ้โอ้ไอเสียเงินหาย
เสียเงินให้เสียเงินก้อนอย่างค่อยนั่นจังไรเด้อ
เอออาเจ้ามาฮอดบ้านนาออกละอายโทรอายให้เจ้าแสนหนึ่ง
อ๋ออะไรบ่ให้มันออกเดี๋ยวนี้อู้
เอาไม่น้อยๆ
โอ้ให้มันออกให้มันออก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่
เอาออกอีก
นี่ไม่น้อยๆนี่
เอาออกอีกลี
เฮ็ดหลายๆบ่อนนี่
บ่พอแล้วมันออกแล้วนี่นะ
เออนี่อายเฮ็ดให้
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จักหน่อยละเมื่อละตายเบิดกินบ่แซ่บดิ
เออบ่ได้บ่ตายอย่างน้อยฮอดเมืองสนแล้ว
เออ
เอ้ยตายเห็นบ่ลมบ่ฮอด
เออ นี่เนาะทุกคน
บ่ฮอดตาแล้วละตายหมดเลย
ได้แล้ว
พอแล้วอะ
เออสำบายดี
อันนี้เฮาตั้งซื้อซอยซื้อๆฮะ
เออไอ้น้องเวียดละ
ไป
ไอไอเวียดแดบล้ำบ่ผู้สาวลาวแดบล้ำบ่
เห็น เห็น เออเด็บละเมื่อผู้สาวเราเออเห็นน้องงามอายอุดบ่ได้เด้
ผู้สาว
บ่
<laughs>
โอ้ยตายแล้ว
อายไก่ อายไก่เมียแต่หึงแล้ว
เอาไก่เรือจะถึงแล้ว
อายหิวอายหิว เออหิวเห็นเจ้าอายอดบ่ได้
โอ้ยตายแล้ว
เออน้องเห็นอดบ่ได้
ตายแล้ว
ผู้บ่าวหิว
อายอดบ่ได้
หิวคือหิวเขานี่บ่
เออหิวหิวกว่าหิวเข้านี่ อายจะขอเบอร์โทรดิ
ไปถามอย่างอย่างนี้
อายจะขอเบอร์โทร
ไอ้ก็ได้บ๊ายบาย
มีแหง
เด้นำมาเอาอยู่เมืองซ่อนดับเบิลโทนะ
ค่อยๆไปเด้อ
ไปไปเจอกันอยู่
ตำแย่
กำแย่ตุ้มแย่ ตอนนี้อันเฮาซื้อจีล่อมาละเฮาจะไปอันเอาจีล่อไปให้แม่ตู้เนาะ หัวแดงๆกูได้แต่งน้องมา <laughs> โอ้ยน้องอูขึ้นขึ้นอันขั้นใดก่อนเนาะ
ไปดีไอ้พวกมา
เออซาบีดาอือกะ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 โอ้ยตายแล้ว
อยู่บ่ทันเคยมาเนาะ
โบบ่เคยอู้ เออ เฮ้อ
มืดแหละมืดแหละแม่ทาว่าบ่ได้
อ้าวหมดแล้วว่ะ อ้าวแม่ตู้กินข้าวแล้วล่ะโอ้ว่าสิมากินข้าวแรงนำ
ได้กินหยัง
แม่ตู้กินข้าวกับหยัง
ที่เขาอัน้
โอ
กับน้ำแกงปลาเขา
โอ้อันนี้ข้าวหมดแล้ววันนี้โอ้บ่ทันได้กินซ้ำว่าสิมากินข้าวนำ <laughs> มันก็กิน
กระยา กระยามันก็กินมาอิ่มเลย
เอาอันนี้เป็นหยังแกงป่า
มาอีก อันนี้ไม่อันเด้อ
แกงปลา
โอ้แกงปลา
แกงป่าหมดแล้วท่านผู้ชม
หมดแล้วไม่แต่หมดแกงแค่บอได้น้อยอันนี้หมดแล้ว
แกงปลา
โอ้
อ๋อ
แกงซะนี่
แกงไส้หม้ออันนี้อ๋อเป็นตาแซ่บแท้แกงไส้หม้อดินน่ะ
เออ
โอ้
เนาะ
เฮ็ดเอง
ยอยากหัวดิ
อ๋ออันนี้เป็นปลาแดกวะอันนี้ อันนี้ปลาแดกบ่
ไม่ใช่
อันนี้นะไห่นะ
เป็นไฮเป็นไฮเนี่ย
ปลาแดกนี้
อ๋อ
ก็ปลาแดกอยู่ห้องบริเต้นตัวนี้ก็บ่เต้นตัวนั้นก็บ่เต้นอันนั้นก็ให้ลูกไปชม
อ๋อ อ
ก็บ่ได้
ืม
อัน
เต้นดอก
หอมไม่ส้ม
เอาหมู
อันนี้ก็ให้ลูกไม้เพื่อนแป้นมาแป้นนี่ชุกคนมาแต่ใช้เงิน
อ๋อ <laughs>
เฮาอันมาแต่เวียกเฮาแต่ว่าเฮาบ่ได้เตรียมหยังมาให้ได้นี่
อืม เอา
เฮาจิหลอนะ
เอาจีรอมาให้
เฮาสิ เอาเบียกมาให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ด
<laughs> เนี่ยซื้อจีรอมาให้
อ๋อมันสิบ่ออกว่านี่อู้
ฮะ
ว้ายออกแล้วเหรอ
บอ
อย่าไปใช้กิโล
เอามาให้นี่
เอามาให้แม่ตู้
เขาเห็นมันเขาขายอยู่
เอาจีล่อมาให้แม่ตู้
แคมทางละส่งเขาสิบ่ได้ขายก็เลยซื้อสวยเขา
เออ
หมูเฮาก็ได้กินอยู่ลูก
เออเดี๋ยวเอามาให้แม่ตู้กินอีกกินแล้วกินอีก
กินอยู่
อันนี้เบิ่งเด็ดแต่มันตาย <laughs> เอาเบียร์ให้
เอาอันนั้น
ท่านบ่เสียขี้เนาะเสียขี้
ผู้เฒ่าเนี่ย เออ
เออ
ไว้
ใส่ขี้ใส่ขี้ไว้
เสื้อกีมันไว้
อืม
ถ้าเอาหาสิเมื่อเลยได้
เออเออสิเมื่อละ
โอ้สิเสื้อกีมันวะ
เอ้าว่าทันอัน
ฮะ
ไม่อันนั้นไว้เข้ม
บ่ทัน <laughs> ฮะ
ฮะฮะ
สิถ้าเอาคันว่าสิเอาโจกให้บ่ไล่เขา
บ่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 
บ่
ไว้เข้ม
บ่บ่เอาบ่เอา บ่ยังมีตู้ซื้อ
คือเขาจะว่านี่ค่ะ
ข้าวยังกินข้าวยัง
ซื้อเขามา
คือลายไปแล้วก็ลอยนี่ค่ะ มันน่าจะเอาไข่มาต้มมากินเลย
บ่
บ่พวกเรามีแล้วพวกเราซื้อมาให้แม่ตู้ซื้อ
เอ้าซื้อมาให้
นี่แหละ
ซื้อมาให้แม่ตู้ซื้อ
เห็ดเลยค่ะ
ข้าวแม่ตู้หมดกินแล้ววะหรือว่ายัง
ยังบ่หมดแล้วบ่
ยังข้าวข้าวหมดอยู่บ่สิเด้อให้ข้าวอยู่สิเด้อ อืม
มาขอพรนำแม่ตู่เยอะเนาะ
เออ <laughs> อืม เอาเงินให้แม่ตู้เนาะ
จบก่อน
<laughs>
ที่เขากับว่าที่นอนละ
อืม
เขาที่มาเขาที่นอน
อ๋ออันไม่ให้แม่ใหญ่ใส่
ใจ
มันเฮาดอก
อ้าวจ้าเด้อพัฒนา
อ๋อ มีพรเนี่ย
<laughs> สาธุ
สิ่งใดก็ได้ชมดังมโนวัง
อันหนูมันแม่น้องอู
<laughs> นบเอาเนาะน้องอูกับนบ
เด้อ โอ้ยพูดแค่นั้นก็จะมีไม่ต้องก็ว่าเงินทองล้นเกินคนในโลกความสุขโศกให้เวรเว้นหายจะได้มี
<laughs> จ้า สาธุ
ขอให้มีหากบุญเป็นประทัดแก้วว่าท่องห้องหลังสำเร็จความวังมโนนึกไว้ใจตั้งปรารถนาเด้อล่ะเอ้ย
สาธุ สาธุ
ด้วยเหตุการณ์คุณแห่งพระตลับกำจัดภัยเวรห่างไกลเวรอันเราเวรไฟหายจะตุ้งหันจะมาเบียดจะจะสุดเฉียดแข้งล้มปูหมูเบาตื่นเศร้าสดชื่นใช้แสงถึงยำแรงแต่ใช้หงกระดังแสงไฟผ่าอันว่าโลกค่าไข่อย่างนี้ใกล้เรือนห่างเด้อ
สาธุ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นชมดำดังมโนเด้อคู่คู่บุคคลเด้อมัน
สาธุสาธุโดย
มันยืนเด้อลูกหลาน ลูกกูหน้าช้าถูกโหดร้ายกะที่สัก
โดยแม่ตู้ อันนี้อันนี้แม่ตู้อันใส่ขี้มันเด้อ
เออ เออ ฮะ
ใส่ใส่ขี้มันไว้ก่อน
ตัวมันบุกใต้กับบ่ใส่ก็ได้
ตัวมันบ่ตายตัวมันตายใส่ขี้มันไว้แล้วมื้ออื่นแม่
อันโตมันบ่ตายมันสิบ่ตายว่าซั่นน่ะ
บ่บ่ใต้ดอก
มา
บ่ตายก็ใส่ขี้มันไว้แล้วนะ
ทางไว้ก็ได้อยู่เนาะ
ค้างไว้บ่บ่มีตู้เย็นด้วยเนาะ
ขอมกขอบใจละลายมาแต่แก
แม่นบ่มี
โอ้
กอกบ่มา
บ่มีตู้เย็น
บ่เฮาเฮาไป
เออไม่ละมาตะเกียงกอกพุ่นแหละ
เฮามาแต่ เฮาไปแก่งกอกเฮาไปซุยเฮาไปดงลิงเฮาไปฮอใต้เฮามาน้องปลาฟ้าเฮามานี่
อืม เออ เออแม่นละ
ตอนนี้ยังบ่ฮอดบ้านข้ามเหมือนเดิม
<laughs> เข้าเหมือนเดิม
แม่น
สิเฮ็ดได้เจ้าอีเจ้าสนายเขา
ค่ะอืม
บ่บ่
เออ
คันเอาปลาแดกเข้าใส่
บ่ได้อยากได้หยัง
บ่บ่ได้แล้วแม่ตู้
เฮ้ยแกนว่าบ่มีกินเลย
มีแล้วอยู่เฮือนน่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออเลื่อมตา
เพื่อนจับอีทั้งอีหยาโอ้ยลูกเวลาโน้ย
อ๋อ โอ้คักขนาดมักอันนี้ มักอันนี้ มักอันนี้เออกระบวยมะพร้าวคักขนาด
อันนี้กระบวนมะพร้าวจักน้ำอย่างมืออันน้ำกินเจ้าอันนั้น
เออคักขนาดโอ้น้ำกินไหมอันนี้เนาะใส่กระบวยอันนี้
เออ น้ำกินอะไร
นี่เฮาเมือกันเด้อ
เออไปเมื่อขอบคุณขอบใจหอเทือนหอชาติอยู่ดีไม่แห้งเด้ออายุมันขวัญเด้อ
บ๊ายบาย โดย โดย ไปแต่เช้าน่ะหาก็ฮอด
ลูกไว้ละเลยดูกูหน้าให้มีผู้ชุดผู้ช่วยผู้เจ้าเด้อ
ปานนั้นน้องอูอ่ะเอ้ยทีมนะบ่มักซักเสื้อผ้า
สุขภาพแข็งแรงให้ได้
<laughs> โดย
สิซักเวลาใด
ดีได้หยดได้ซักว่า
ฮู้อยู่ว่าเฮามาแต่เสือ
ฮะ
ฮู้อยู่ว่าเฮามาแต่เสือ
อืมอืม
อืออืออีกเฮามาเฮามาแต่เวียงจันทน์พุ่นน่ะ
อืม มาเตรียมจันผู้เจ้านะ
เออแม่นเฮาเป็นหมู่ไอทิพย์ เฮามาลิ้นเฮามาเฮ็ดเอาเฮามาลิ้นเอาไอทิพย์
เออ เจ้า
เออ <laughs> มื้อเฮาสิมื้อเฮาสิอันมื้อเด้อเฮาว่างเออ
มา โอ้ยเห็นได้ไง
เฮาสิมาแวะอีกเด้อ
ที่จือฉันบอกเขาเห็นกับเว้นเห็นก็คือใจบ่จือ
<laughs> จื้อแท้
จือแต่ผู้นั้นแล้วจือแต่สักทีเหรออันนี้เขาหากับผมเห็นให้จือ
ผมดำๆแล้วแม่นเฮาแหละผมแดงๆแล้วแม่นไอทิพย์
บ่อีกทาง โอ้
ไอทิพย์เอาไปให้พระอีกวันนี้ ฮะ
ไม่เผานะ ต้องใส่เอ้ยลงจับไปหมดซองทงสิบ่อย่าเอาแบงค์นี่ใส่ก็ได้เพิ่นหักอยู่ผู้เดียวดอกบ่เอาลายก็ได้
อืม อัน ฮะ
เออกินข้าวแล้วยังบ่กินซ้ำ
มา มาได้ผู้ชายชินชายเชื่อก็ได้
ใส่ช้างกระทะ
เออได้แล้ว
ได้แล้ว
บ่ถ่ายก็ได้ซินน่ะได้แล้วงามแล้ว
ว่าว่าได้ก็ดี
งาม
ได้ก็ดี
ได้
<laughs> ไม่ตู้อยู่ผู้เดียวอ่ะ
แม่ตู้อยู่ผู้เดียวบ่
อืม
ลูกหลานไปใส่เบิดจ้ะ
ฮะ
แต่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้แต่งงานแล้วบ่มีลูกหั้นนะ
ผู้ว่าเนย นึกโต๊ะคน
อ๋อเพิ่นบ่ได้แต่งงาน
แม่นสาวพรหมจรรย์
เพิ่น โอ้สาวพรหมจรรย์
แปดสิบกว่าปี
โอ้ บ่เคยแต่งงานบ่เคยมีลูกเลยเลยบ่อืม
สันเขาก็ต้องเอาภาระมาให้เพิ่นแล้วนี่เนาะ น้องอูต้องครัวก่อนน้องอูต้องกลับบ้าน
พี่ทิพย์ต้องนั่งเฝ้าสันครัวที <laughs> แล้วเราก็ไม่ได้กลับบ้านด้วยกัน
ลามาคั่วจิรออีหล่ะ
โอ้ เน็ตซ่าอะไร
คั่วจิรอใช่ไหม นี่
ทิพย์อัพคลิปยังบ่ได้บัดนี้เน็ตซ่า
เด้ๆให้น้องเพิ่น โอ้
มาได้ไปห่มเชื่อด้านนี่
ผมเสื้ออีกแล้ว
ห้อย เมาเด้
โอ้อันนี้เป็นน้ำกินวะตัวนี้ เห็นว่าตัวนี้เป็นน้ำกินเนาะ
เออนั่นกิน
อ๋ออันนี้น้ำกินเพิ่นใส่ไห่ไว้โอ้คักเนาะไห่เนาะกินคือสิเย็นดีเนาะน้ำเนาะ น้ำใส่ไห่นี่คือสิเย็นดีเนาะ อืมอันนี้เป็นเฮือนเมตูเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เคยแต่งงานจักเทื่อเพิ่นบ่มีลูกมีหลานเนี่ยเพิ่นอยู่ผู้เดียวมาตลอด
ของข้ายังไม่ละเนี่ย
ไอทิปเราเอาอัน
คิดว่า
เราเอาอันจีนายมาให้เมตู้แล้วเราก็คั่วให้พอ <laughs> ขัวตัวเดียวนึงติ <laughs> ปิดคลิปแล้วก็เมื่อติ
หน้ากล่องมาติ
อืมหน้ากองติ โอ้ฟืนนั่นพวกเราไปเอามาให้ดังฟืนนะ
มาไปเกาะ
บ่ได้ยินหรอก
บ่ได้ยินว่ะ
ผู้ได้ห้าพื้นมาให้
ฟืนผู้ใดหาฟืนมาให้ดัง
ผู้ได้ห้าพื้นมาให้
ไปหาเองแล้วก็พอดี อัน
อ๋อ
ผักน้ำรถเขา
หาเอง
อ๋อ
ไปในนี่ในหน้าเขาในโคก
เออ
ใน หน้ามันต้องคู่
อืมแค่อันเดอกินละมื้อแลงนี่มีอันเดอกินละ
ฮะ
กินอันเดอมื้อแลงนี่
กินยังมื้อแรงนี่กินข้าวกันยัง
กินปิ้งป้า
อ๋อกินปิ้งปลา
ปิ้งป้าหน่อยปลาคอตัวหนึ่งแต่เสา
แล้วเขาเด้ผู้ใดเอามาเฮอกินเขานะ ซื้อเอาบ่เขา
เขา เขาก็หกชอบ
โอ้หกซอบ
เขาหน้าเขา
อืม
อัน
ให้บ่ พี่น้องบ่ปันให้
ฮะ น้องเช้าอยู่แกงกอก
อ๋อ อ๋อ
อันแล้วก็ยังบ่ทันได้ชี้เลยอันนั้น
เออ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 อย่าคบเออเออ
อืม
เออ ฮ่าเอ้ย อืมคบแห้ง
ชุ่มร้านนี่ชี้แล้วก็ไปตักเอาน้ำเขา
เออ
มันนี่ผัด เขามาคออันนั้นกับอัน ก็เอาเขาเขามาหนึ่งก็
อืม
มือนี่ก็ใช้ได้อุ่นกินแล้ว
เออ
โอ้เขาเขาเยื่อนดองเขาให้ มามาห้าไม่เท่าถุงมือบ่ล่ะ
ฮะ
ว่ามาลินถุงมือบ่ ดูเดินเดินจังมา
ก็มา
อืม
มาคู่มือ
อืมเบิ่งเพิ่นได้อยู่มอน่ะ
ไปตื้อถุงมือบ่สะดุ้งนี่ก็ได้
บ่บ่ได้ไป
อืมถ้าก็ไปมื้อนี้
ได้หลายอยู่ได้ปลาเพิ่นก็ได้
ฮะ
ได้หลายอยู่ได้ปลานี่เนาะ เอาไปเอาไปไปไว้ตู้เย็นสิเด้อบัดนี้น่ะ
บ่มีเลย
ปลาแดกนี่นะ
อ๋อเฮ็ดปลาแดกไว้
อยากได้ปลาแดกจังไป
อ๋อ มักกินปลาแดกวะ
ได้ปะแดก
มักกินปลาแดกอยู่เนาะ
ตั้งแต่น้ำขึ้นทะปั้นนี่แล้วก็ ชีถ้วยอันนี้อยู่ในไห้ในก้นไห้
อืม
อ๋อ
มันก็ได้ปลาแดก
เออ อยากได้ปลาแดกกิน
อืม
มันบ่แม่นสมเพาะจะกินดอกแค่เฮาได้นะ
อืม
บ่ยานบ่อยู่ผู้เดียวฮะ
ขา ฮะ
อยู่เฮือนผู้เดียวบ่ยานบ่
บ่
บ่ยานติ
บ่เคยอยาก
บ่เคยยาน
อืม
อยู่มาตั้งแต่น้อย
อยู่มาแต่น้อย
อยู่มาแต่น้อยเท่า
อืม
ขนาดปาน
บ่รู้สึกเหงาบ่
ฮะ
บ่ยะบ่เหงาบ่
ว่าได้ก็
บ่เหงาบ่อยู่ผู้เดียว อืม
<laughs>
นี่ก็เห็นแล้วแล้วก็กินข้าวกินนั่นแล้วก็ไปเบิ่งนั่งเพื่อนเขา
โอ้ยเบิ่งหนังอีกบ่ติดหนังอีกว่าเดียวนี้น่ะ
โอ้
เบิ่งหนังทุกแรงไงบ่
ไป ไปเบิ่งนั่งอ่ะอยาก
เออ
เขี่ยมาจีดแล้วก็มานอน
เออแล้วตื่นเช้าได้ไปเฮ็ดได้ต่อบัดนี้ลุกมานึ่งข้าวกินข้าว
ฮะ
ลุกตื่นเช้าแล้วลุกมานึ่งข้าวกินข้าวแม่นบ่
เมื่อเช้ามาก็ลุกนึ่งเขา
เออ <laughs>
มีแนวกินก็กิน
หา
เออ
คันบ่มีได้ซะ
ฮะ
คันบ่มีได้ซะ
บ่มีกะ กินอัน มังไม่มังตอกกินมาหมาเอานี่นี่ไป
อ๋อ
เออ มามาเอามาจะใช้
เอาเขาเบิกแหละ
เบิกตอนไหนตอนน้ำถ่วมนี้บ้าง
อืม
ยังยังอยู่
ยังได้บ่โตเอาเบิกหันกันยังอยู่
โอ้ ตกเขาเอามาให้แต่ตอนนั้นหั่นนะ
ฮะ
ตอนเขาเอามาให้หันบ่ยังอยู่
อืมถ้าเขาเอามาให้อีกวานนี่ก็ตั้งสี่ห้าห่อ
ใครเอามาให้ตั้งสี่ห้าห่อผู้
อืม
ฮะ
ใครเอามาให้ คนอยู่บ้านนี่
จังละ
จักและ
อินแดงนี่ละมันเอามา
อืม
ว่าเขาเอาให้ตั้งแต่คนถูก เสือผ้าหน้าแพร่นั่นกะบักลายๆเขาก็บ่เอาพอโต
อืมเอาคือว่า
ปอมยอมติมนิ่ม
ตามยามตีมยิ้ม เพิ่นว่าตามยามตีมยิ้ม
มันคือโดนนั่นนี่
เออ
มักใส่ได้
ความหมายความว่าตามน้ำตามน้ำตีมยิ้มก็คือมันบ่แม่นสไตล์มันบ่แม่นแฟชั่นเพิ่นหั้นนะแล้วก็
เป็นเป็นเออ
มันมันเป็นอุยุอายะหั้นนะมันมันเป็นมันบ่แม่นเพิ่นนุ่งหั้นนะเออ
เออ เต็มยมเต็มยม
ตามน้ำตีมยิ้ม
เขาละหมักแนวนั้นแนวเซ็กซี่
เออ เราบ่เอาเซ็กซี่สินุ่งไปเฮ็ดเดี๋ยวนะแม่ตู้เนาะ จับเลยแบบนี้พาเอื้อยกับแม่ตู้กับไอ้ทิพย์
มันไข่ได้อู
ไอ้ทิพย์เราอยากเมื่อไวเนาะก็เลยให้น้องอู้มาแกะสวย
ไป
เขาออกบ้านแต่เช้าๆพุ่นน่ะ
เอื้อยอยากเมื่อไวเอื้อยอยากเมื่อไวสัส
โยนความผิดในเพื่อนตลอด ออกอันออกบ้านเช้ากลับบ้านค่ำทุกมื้อเนาะ
เพิ่นมาทำนิดได้ป่ะอันไอทิพนะคือผมมักสักขาไว้โฮมไว้ลายๆมันก็สักนานแล้วมันก็นานมันก็ลายซั่น
เขาว่าบ่ย้านบ่ เฮาเคย เฮาเคยอยู่ผู้เดียวเฮาก็บ่จักย้านจักหาน
เมื่อมื้อเมื่อแต่ละมื้อก็
คำ
กว่าสิได้นอนคันเมื่อแล้วบ่มีเวียก
ว่าว่าไอ้ที่กองเครื่องไว้ซัก เดี๋ยวนี้น้องอูกองเนาะน้องอูกองเครื่องเดี๋ยวนี้นะ ได้แล้วประมาณสี่ห้าตัวละ
แบบตื่นมาเช้ามาแจ้งมาก็ออกบ้านค่ำก็ประมาณแปดเก้าโมงกลับบ้านบ่มีแรงไปซักผ้าแล้วตอนนั้นเพราะว่าต้องตัดคลิปต้องตอบคอมเมนต์ต้องเฮ็ดอันอื่นต่อ
อืม
พอดีเที่ยงคืนเนาะจั่งสิได้เฮ็ดเวียกคันเมื่อแล้วต้องไปซักผ้า
ตอนนี้ก็คืออัน
ช่วงนี้แต่แบบอาบน้ำกันยังดีแล้ว
เองอาบน้ำเมื่อคืนนี้
อุ้ยอาบอย่าว่าจังซั่น
อาบได้อาบน้ำเถอะล้างหน้าเถอะ
มันหนาวเนาะ มันสิพี่อยู่พี่ทาแบบตอนค่ำนี่มันจะเย็นๆเนาะ
ทุกคนรู้ป่ะ น้องอูอาบน้ำตอนแรงเลยแต่ว่าน้องอูอาบน้ำตอนเช้าเอ้ยที่มันอาบน้ำตอนเช้าแต่ว่าอาบน้ำตอนแรง
เอ้ยอย่าว่าจังซั่น
ขายกันแล้วนะบ่มีอันจะกิน บ่มีอันจะกินกันเลยมาขายกันทิมเนาะ แม่ตู้สื่ออีสองคนมันเว้าอย่างน้อย
เราบ่ได้ยินดอก
แม่นว่าละเราบ่ค่อยได้ยินนะบ่
แม่นแม่นบ่แม่ตู้
เฮ้ยเข้าใจเยอะพวกเขาเว้ากันเด้อ
เข้าใจบ่
เออบ่ฮู้ ก็บ่อยากรับฟังอีก
เอาเราเข้าใจ
เราเข้าใจ
บ่ได้ยินนะ
บ่ได้ยินเรา
ได้ยินอยู่เที่ยง
แม่ตู้แม่ตู้เราฟ้าวอันใจป่าเราสิไปเบิ่งหนัง
ไปขายไปตู้เอง
แม่ตู้นะทุกมื้อนี่ก็ฟ้าวใจป่าแล้วก็กินข้าวตอนแลงแล้วแล้วก็ไปเบิ่งหนังแล้วก็มานอนชีวิตประจำวันช่วงนี้ขณะตอนสวยมีเวียกไปก็
นอนเว้น
ของกินข้าวเย็นไปเนี่ยฉัน
โอ้กินข้าวเย็นอีกขี้ค้านกับบ่นึ่งเลยเนาะ
กินข้าวเย็นนะ ตอนแรก
อยู่ผู้เดียวเนาะ
ตอนแรกแล้วกินข้าวเย็นนะ
เออคันแน่นอันเฮาอยู่เฮือนผู้เดียวก็ให้เท่านั้น
อืม
เพ้อเพ้อบ่นึ่งฮอดเขา
บ่นึกฮอดเขายังบ่กินฮอดข้าว
อย่าว่า บ่กินฮอดเขาเลย
เนี่ยอันแบบแฟนคลับก็บอกว่าทิพย์
ซื้อ
หมดแนว
ดูแลน้องดีๆนะน้องมาดูมาอยู่ด้วยบ่ฮู้ว่าไผสิดูแล
หมดแนวกินเลยเด้
ส่วนกินข้าวบ่กิน
มาเกี้ยง
มี
ขี้คร้านดิ
มีแต่คนบ่กินข้าวกินข้าวมื้อละคาบเนาะ
มาเกี้ยง
อ่าวันละเทื่อ
มากล้วย
แล้วก็กินอันอื่นใส่ กินเฟอ
บ่ได้เปลืองเลยอูมาอยู่บ้านเอ้ยกะ
ลูกเอ้ยเฝ้ากับเพื่อนลูกอยู่น้ำเพิ่นเปลืองข้าว อันเปลืองค่าสิ้นเปลืองเพิ่นบอกเลยยังไม่ได้กินข้าวบ้านพี่ทิพย์เลยติ
มื้อนี้ก็บ่ได้กินอีกเนี่ยนี่ บ่ได้เปลืองเลย อยู่เป็นปีก็ได้ <laughs> แล้วตอนนั้นน่ะต้องไปทำสว่านได้ว่า <laughs> อยู่ได้บ่ ไปเดือดร้อนบ้านเขา
<laughs> เออ สิไปบ้านแฮปปี้จักหน้อยเด้อแฮปปี้อันกินข้าว
เออ <laughs> พอดีเลยสงสัยแล้วเราไปจักแบบนี้ เอาเคียวเลงมือ <laughs> เคียวเลงมือ
เพิ่นก็ต้อง เพิ่น บ่บางเทื่อเพิ่นมีข้าวเหลือเดี๋ยวเพิ่นกินแบบ
เออ
จงไว้ลูกกินข้าวแล้วบ่ยังเออมาแม่ลูกกินข้าวน่ะล้างมือบ่ได้ล้าง <laughs> บ่เผาหลายเจ็บคอ
เออ
ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่เด่น
เออยังบ่ได้กินบ่มีอันกินได้ว่าแม่ตุ
ฮะ
บ่มีอันกินได้ว่าจะกินข้าวมากินข้าว
อะไรก็เสียทางกัน
ป้ากันแน่นี่แหละของมันสิกินเป็นบ่
<laughs> เอาไว้เฮ็ดปลาแดกซะมันสิเน่าละป่านี่นะ
คือป้าเห็นนี่แหละบ่แม่นว่าไผสิได้กินนำ
แม่ตู้ก็ยังบ่ได้กินแม่นบ่อ่ะเมิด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 
เมื่อแล้วได้เมื่อแล้ว
ไปเมื่อแล้ววันนี้
แล้วแหละไปเอาน้ำมาให้ชุบเวลา
เอาอีหล่ะเอาเอาไปล้างมันล้างแล้วก็คั่วไว้
อันนี้
เออกระเป๋าเปื้อน <laughs> เปื้อนได้เปื้อนเอามันแต่ขี้ฝุ่นมึงเว้ย อ่ะแม่ตู้ อ่ะนี่ล้างมือ เอาไว้ซื้ออัน บักเพชรแป้งนัว ซื้อมากซื้อภู
มาเว้าแล้ว
เอาบ่เว้าแล้วเด้อ สิบ่ซื้อว่ะ
กินหมดทุกแนว
เอากิน
ข้าวต้มข้าวนม
เออเออ
บ่ได้ขาด
เออบ่ได้คาดอีกแล้วว่ากินขนมบ่ได้คาดอีก
ข้าวต้มข้าวนมก็บ่ขาด
เอออ่ะอ่ะเอาไว้ซื้อข้าวต้มขนม
ขอบมกขอบใจเด้อลูกหลานเอ้ย
โดย โดย อยู่ผู้เดียวล็อกประตูดีๆแด้ เออ ล็อกมุ้งดีๆแด้ จักหน่อยผู้บ่าวขึ้นมาหาบ่ได้เด้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้บ่าวขึ้นมาหาบ่ได้เด้
โอ้ยไผสิขึ้นมาไกลเด้ แกโตปานนี้แหละแค่แต่ยังน้อยยังหนุ่ม
บ่ยานอันแบบว่าอันกลางคืนมาแล้วฟ้าลมฝนตกอันเนอะอัดประตูอันน่ะดีๆอย่าฟ้าลมมา
อ่านมั่งไหนอู
อันมุงเลย
อยู่เชื่อมช้ำไปนี่แล้วลูกหลานเอ้ย
ไม่เถายัง ขวบป่า
เหตุอะไร
โอ้ยังบ่กินฮอดข้าวสิกินหยังล่ะบัดนี้ แม่ตู่นะสิกินหยัง
กินปิ้งปลาคอยังวะ
เพิ่นกินแล้วแล้ว ที่กินแล้วตัวมันบ่
อ๋อ
เอายังวะ
ยัง เนาะทุกคนอันนี้ก็แม่นเฮือนเพิ่น อันนี้เฮือนครัวเนาะ นี่เฮือนใหญ่
แผ่นผ้าตัวนี้ก็บ่มี
อันนี้แม่นเฮือนทางใน
โอ้ย
สองได้บ่เฮือนทางในนี่
อืม
เป็นประมาณนี้เนาะ
อืมบ่นอนบ่ได้ปลากระป๋องกับมี่เพิ่นว่านี่ๆๆเห็นบ่
นี่เฮือนเพิ่นเนาะทุกคน
เออ
เมื่อหนาสิพามาเบิ่งตอนกลางเว้นเนาะมันจึงเห็นแจ้งเพราะโทรศัพท์หน่อยนี้มันอยากมืด
อืม
เฮาบ่ได้ใส่กระโปรงเนาะเพราะว่าตอนกลางคืน
กล้องเขาโปแสงบ่ได้
อ่าแซงบ่ได้ นี่
ไป ไอ้ตัวเอ้ย
ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางกลับ
กลับก่อนเด้อ
เอออันอัน
ฮะ
กิโลนี่ได้
เอาจีรอเอาเฮ้ยไม่ตู้
เอา
เอาไว้เฮ็ดเจียวกินมื้ออื่นจีรอน่ะ
ว่าไปอีกแหละ
เอาเอาจีรอกินยังว่าไปอีกแล้วว่าซั่น
ก็เดี๋ยวว่าอันชื่อมาอันที่เอาเมื่อกิน
บ่ซื้อให้แม่ตู้ใจเฮอแล้วล่ะหั่นน่ะ ใจเฮอพร้อมละ เมื่อก่อนเด้อ
ขอบมกขอบใจเด้อลูกหลานเอ้ยมันมันพันยืน
โดย โดย
หาเงินหาคำกันมันได้มันดี
โอ้ยสาธุ ขอให้
หาได้เท่าไหร่อู
ฮะ
อยากหาได้เท่าไหร่
โอ้ยคันว่าอยากได้เงินกับบ่พออยากเกลือแหละ นี่นะ
คอลืน
อยากได้รถเฮยทิพย์แล้วมาตอนไม่เท่าไปบ้านนี่นะ
โอ้ยลูกหลานเอามาให้ก็พอได้ใส่ได้จ่ายไปแล้ว
เงินตัวเก่าใส่หมดแล้วบ่
เรียกบ้านการเมืองก็พอแห้ง
อืม
มันชนุเคาะช่องช้ำมือเงินชนุเคาะ
ตอนบ่มีเงินเฮ็ดจังได๋ซะ
คันเวลาบ่มีก็รับเอานี่เลย
รับเอารับเอาไปว่ายืมคนอื่น
รับแล้วเงินสนุกของบ่รับเจ้าเขียนอะไร
ติดหนี้ไว้
บัดเวลาได้แล้วก็ใส่เขา
อืม
ปะสั่นเฮาก็กลับ
ไป กลับก่อนได้ไหมตู้เด้อ
เออคือที่มีแห้งเด้อให้มันมันยืน
โอ้ตายแล้วอื้อ
ไป
เออเออฟังเสียงเออมันอยากเหมือนเนาะทุกคน บ่ได้ลืมหยังติอู กลับกันครัวให้เพิ่นได้ล่ะ
โอ้ไอ้ฮีบเอาอีกแล้ว
ฮะ ไม่หยัง
จะเพิ่งดู
ไม่หยัง เอ้าไปแล้ว <laughs> จิโร่
แม่เดี๋ยวนะทุกมือเนี่ย
จิโร่ออกอีกแล้วอย่าโอ้ใครแต่มีกระหนอกอู้
มันออกแนวเดี๋ยววันถุงนี้ก็คือว่ามัดอยู่
บอลตัวจุบบอกไงดิ
เนาะอิตาเวียดนะนะ บทปินตะฟังความนั่นเด้อ
ปันจอยมันออกอันนี้เรือมันกัดหูใหม่เอามาว้ายเฮียเฮียเฮียนี่นี่ลงเลยมันไปไล่โตแล้ววันเนี้ย
บ่ได้นะ ไอทิพย์ ว้า ไปแล้วป่ะนี่จะไปบอกจะโทรนำเราเด้อเอาเงินมาใส่
เอาแล้วว่าเสียไอ้แสนหนึ่ง
เออดึงดึงแค่อะไรวะนี่ นี่เห็นบอลนี่บ่นี่นี่
โอ้มันออกนะฮะ เมื่อนี่กับไพ่อีกสิเคลียร์ขี่ไปนี่
เดี๋ยว
เขาก็อยู่หันแหละ ป้าว่าสิได้กินจิหรอบ่ได้กินอีกมื้อนี้นะเลือกกินก่อนบ่
บ่กินละ
ตอนดึกๆเฮาก็หิวข้าวอยู่เด้
เฮาบ่ทันแล้ว ซื้อนมไปกินเอาก็ได้เพราะว่าเฮาบ่ทันอัพคลิปแล้วเดี๋ยวนี้ยังไม่อัพคลิป
เออ
จนลืมแม่โทรมาว่า
ปิดคลิปแม่มันนี่
คลิปนี้นะโอก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูกับไอทีไปคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าตอนนี้แสบตา ที่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ที่เดินทางไปบ้านแฮปปี้ว่าเรากินข้าวแล้วเราบอกโอ้แม่นที่เดินทางไปบ้านเราเพื่ออันไปหาเราหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็สิกลับเมื่อบ้านไอทิพย์เพื่อไปกินเอ้ยบ่แม่นไปกิน ไปไปอัพคลิปไปแล้วก็ไปอาบน้ำซักเครื่อง
แม่นแต่บ่สิอาบน้ำ
ป้าบมือมูเห็นมือเดินอาบน้ำเฮ้
เออบ่เห็นจมือ
บ่เห็นมือเดินอาบน้ำ อาบทุกมื้อใส่ขอเบิ่งเกิบดิดู ว้าวทุกคนเออ นี่เออเออนี่จิจิโล
เอ้ามันมาอีกแล้วอู้มันลายแล้วว่ะอู้
ไล่แท้
มันไปหมดแล้วนี่นะ
โอ้ยเกือบกระทุกเทเด้สิขาดละ <laughs> เกือบนี่นะถือได้สองปีแล้วทุกคนเด้อเบิ่งสีมันจนตายละปานนั้นขึ้นเหนือลงใต้มันตลอดฮะ
สะพ่อกินแปลกๆสะพ่อกินแปลกๆเนี่ย เว้เลย
นี่เดี๋ยวว่าตัวนี้
อู เว้รถเก่งมานี่นะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไป